สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์ของอาจารย์หม่าสองท่านตรงนี้ครับ คุณจิราพรศิริพรหมพิศาลหรือคุณดาและคุณนิติธรเกตแก้วหรือคุณบุญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะทั้งสองท่านนะฮะเป็นลูกศิษย์ถือว่าเป็นศิษย์ใหม่ใช่ไหม
ใหม่
ใหม่
อันนี้ศิษย์ศิษย์เก่ามาเล่าใหม่ค่ะ
เก่าเก่าเก่าแค่ไหนฮะ
โอ้สี่ห้าหกปีแล้วค่ะ
โอ้ แล้วคุณบุญล่ะฮะ
อ๋อสิทธิ์ใหม่ล่าสุดเลย
อ่าฮะสองท่านเป็นอะไรกันครับเนี่ย
กัลยาณมิตรเนาะ
อ่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
โอเค แสดงว่าคุณดารู้จักอาจารย์หม่าก่อนอ่าฮะเล่าให้ฟังนิดนึงคุณดาทำอะไรอยู่ที่ไหนตอนนี้แล้วรู้จักอาจารย์หม่าได้ไงครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็เปิดโรงเรียนสอนดนตรี เค พี เอ็น อยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อเปิดโรงเรียนสอนดนตรีว้าว
แล้วก็คุณบุญเนี่ยก็เอาลูกสาวมาเรียน
อ่า
ดนตรีกับเรา
อ่า แล้วก็เลยได้รู้จักกัน
แล้วก็ ก็เลยรู้จักกันความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ
อ่าฮะ
คล้ายๆกัน
อ่าฮะ
อาเช่น มีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ย
เออ
ในเรื่องของโงเ่เฮง
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เราก็เลยแชร์ประสบการณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคอ่าฮะแล้วคุณดารู้จักอาจารย์หม่าได้ยังไงเมื่อไหร่ฮะ
เอ่อเนื่องจากว่าพี่สาวอะค่ะ
อืม
พี่สาว เป็นตัวแทนขายอาหารสัตว์ของ ซีพี
ครับ
แล้วก็ได้ไปอบรม
ขายอะไรนะฮะ
ขายอาหารสัตว์ของ ซี พี อะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะได้ไปอบรม เราก็เคยเข้าไปร่วมครั้งหนึ่งก็เลยรู้จักกับอาจารย์หม่า
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นก็เลยเอ๊ะสนใจในเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ย เราก็เลยหาหนังสือมาอ่านเองแต่อ่านไม่รู้เรื่อง ก็เลยตัดสินใจว่า ไปศึกษากับอาจารย์หม่าเองดีกว่า
เดี๋ยวนะอาจารย์หม่าเข้าไปยังไงนะ
ไป ของ ซี พี ค่ะ เขาจะมีเขาจะมีอบรมเรื่องฮวงจุ้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้วอาจารย์หม่าไปทำอะไรฮะ
ไปบรรยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่นานหรือยังฮะเนี่ย
นานมากแล้วค่ะ
โอ้นานมากแล้วโอเคเพราะว่าเท่าที่ผมจำได้ผมรู้จักอาจารย์หม่ามาสิบกว่าปีนี่สิบปีหลังนี่อาจารย์ไม่ได้ไปที่
หลายปีแล้วค่ะ เป็นสิบปีแล้วล่ะค่ะ
อ๋อนานมากแล้ว
ใช่นานมากแล้ว
แล้วก็คือได้ยินชื่ออาจารย์หม่าณวันนั้น
ใช่ใช่ แล้วเราก็เลยตามไปศึกษากับอาจารย์หม่าที่ที่สถาบันค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะสมโอ้สมัยก่อนนั่นก็คือยังเป็นชมรมฟ้าฝนไฟ
ใช่ ฟ้าฝนไฟ
โอ
ใช่นานมาก
้ อันนี้แสดงว่าไม่ได้รู้จักมาห้าปีแน่รู้จักมาเป็นสิบสิบปี
<laughs> ใช่เป็นสิบสิบปีค่ะ
นะฮะไม่ต้องบอกกลัวไม่ต้องกลัวเขารู้อายุฮะ โอเค
<laughs>
อ่ะฮะอ๋ออาจารย์อาจารย์ไปบรรยายสมัยก่อนนู้นที่ซีพี
ใช่ค่ะ ใช่ นานมาก
คุณดาสนใจก็เลยตามไปเรียนที่โรงเรียนที่ตอนนั้นยังเป็นชมรมฟ้าฝนไฟโอเค
ตามไปเรียนใช่ ฟ้าฝนไฟ ใช่ค่ะ
อ่ะฮะแล้วยังไงต่อหลังจากเรียนแล้ว
หลังจากเรียนแล้วก็ มันเนื่องจากเวลาเนาะ มันไม่ มันไม่เอื้อ การเดินทางอะไรก็ไม่สะดวก เราก็เลยได้ทิ้งห่างไปอะค่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่เราก็มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ยอยู่
อ่าฮะ
อือฮึ
อ่ะแล้วไปยังไงมายังไงถึง ถ้าจะว่าไปมันก็เป็นสิบปีกลับมาเจออีกทีเมื่อไหร่ยังไงฮะ
<laughs> ก็พอดีบุญเขาบอกว่าช่วงช่วงหลังเขาไปดูเรื่องใน YouTube ของอาจารย์หม่า
อ่ะ
นะคะ
คุณบุญพาลูกไปเรียน
ใช่
ใช่
แล้วได้คุยกัน
ใช่
ก็ประเด็นก็คือเราจะปลูก ผมจะปลูกบ้าน
อ่า
พี่ดาก็จะปลูกบ้านเหมือนกัน
อ่า
เราก็ศึกษาเรื่อง เรื่องฮวงจุ้ย เรื่องการ การทำบ้านเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างอะไรเงี้ย เราก็ เฮ้ย ค้นหาว่า เฮ้ย ทำไงเราปลูกบ้านเราต้องการให้บ้านที่ดีที่สุดอะกับครอบครัวเราอะ
อืม อืม
แล้วเราก็จะหา ผมหาทุกอย่างแหละ ก็หาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยใช่
หาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ
ๆ ว่าอันไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็ศึกษาแล้วก็คุยกัน แล้วก็มา เอ่อ เจอของอาจารย์หม่า ผมเคยมีคนชวนผมเข้ามาที่กรุงเทพมารับพลังเกี่ยวกับ เอ่อหินอัญมณี
หินอัญมณี อ๋อ
ตั้งแต่นานแล้ว ที่มี
ที่มีจัดแสดงที่โรงแรมสมัยนั้นหรือเปล่าโอเคโอ่เค
ใชๆ ๆแล้วผมก็หายไปเลย
อ่าฮะ ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรอ่าฮะ
ไม่ได้สนใจ อ่า ก็ทำงาน ทำงาน ทำงาน ก็เนี่ยแหละก็มาประเด็นก็คือที่
เอาลืมลืมลืมถามคุณบุญทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
อ๋อ ทำงานบริษัทครับผม
โอเคโอเคอ่าแล้วก็ได้มาเจอกับคุณดา
ใช่
พาลูกไปเรียนดนตรี
ไปเรียนดนตรี
ดนตรีค่ะ
โอเค แล้วก็เลยได้มีโอกาสคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องจะต่อเติมตกแต่งบ้าน
ใช่โอเค ใช่
อ่าฮะแล้วคุณบุญก็เลยบอกว่าไปดูจากอินเทอร์เน็ตเจออาจารย์หม่า
อาใช่
อ่าฮะแล้วยังไงฮะคุณดาก็อ๋ออาจารย์หม่า
เมื่อเมื่อวานนี้วันวันอาทิตย์วันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเอาลูกสาวน้องอิงมาเรียน
วันที่
อ่า
ก็เลยคุณพี่ดาเดี๋ยวผมจะเนี่ยจะไปดูวันมาฆะ
ที่บ้าน
ที่บ้านอาจารย์มา
ที่นี่
ที่นี่
อ่าที่
ที่
บ้าน
บ้านภูเขาของ
บ้านภูเขา
ภูเขา
อาจารย์มา
เนี่ย
อา
อ่า
บอกเฮ้ยเหรอเฮ้ยเราไปด้วย
เดี๋ยวนะ <laughs> คือเมื่อวานวันอาทิตย์เจอ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
กัน
ค่ะ
อา
วันนี้มาเลย
เจอกันวันนี้มาเลย
เออ
อ่าฮะโอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวสรุปก็คือคุณดารู้จักก่อนคุณบุญรู้จักอาจารย์หมานี่นานหรือยังฮะถ้าจะว่าไปเอาจริงๆคือถ้าบอกว่าไปดูหินอัญมณีนี่ก็หลายปีแล้วนะ
โอ้ หลายปีแล้วครับ
อ่าฮะ
คือมีคนชวนแต่เราก็ไม่ได้อ
แต่ก็ไม่ได้มาไม่ได้สนใจ
ไม่ไม่ได้ไปเออ ไม่ได้สนใจ แต่ แต่เราก็ เออ เราก็ เฮ้ย เรา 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 เหมือนเราชอบอยู่แล้วเรื่องฮวงจุ้ย เรื่องทิศทางลม อะไรเงี้ย
ครับ
เรื่องการทำบ้านก็คือลม แดด อะไรเงี้ย มัน มันต้องเข้า บ้านต้องอยู่สบายอะหลักการอะ
อืมอืม อืม
เออ ทำไงให้บ้านอยู่สบาย
โอเค
นั่นแหละหลักการ
จนกระทั่งมาจะทำบ้านจะตกแต่งบ้านก็เลยไป search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจออาจารย์เจออาจารย์ในอินเทอร์เน็ตเจอเขาเรียกอะไรนะเจอ
ทำบ้านใช่ ใช่
YouTube ดู YouTube เป็นยังไงบ้างฮะดูแล้ว
ๆ ยูทูบ ผมดูหลายตอนมาก
อ่าฮะเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อืม หลักการของ ของที่อาจารย์ท่านอื่นมา ก็เหมือนอาจารย์หม่า แต่ว่าอาจารย์หม่าจะลงรายละเอียดมากกว่า
ยังไงฮะ
คือดู
อาจารย์อาจารย์สอนไม่เหมือนคนอื่นเหรอฮะ
ใช่ ไม่เหมือน
ละเอียดรายละเอียดเยอะกว่าเยอะมากค่ะยากค่ะ
เยอะกว่าเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
อือฮึ
คือลง detail ตั้งแต่ตัวบุคคล ที่อยู่อาศัย ชัยภูมิ
อืม
ลงหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็ลงบริวาร คนที่มาอยู่
ไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไปเหรอฮะ
ก็ ก็ยากครับ ผม
แต่ยากเราก็อยากจะเรียนรู้เนาะ
ยาก เราก็อยากเรียนรู้ตาม
อืม
ตามความสามารถที่เราทำได้
หลายคนบอกว่าเวลาทำฮวงจุ้ยโอ้ทำไมมันพอมาเจออาจารย์โอ้ทำไมมันยากขนาดนี้อาจารย์คนอื่นเขาแบบเดินเข้ามาแล้วก็บอกให้ชี้อันนั้นแก้อันนี้ตั้งอันนู้นทำอันนี้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเออแบบนั้นมันดูง่ายกว่าหรือไปหาหนังสือมาเล่มหนึ่งอะเปิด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 ไปตรงไหนทำได้ทำตรงไหนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำมันมันไม่ง่ายกว่าหรอฮะมันมันดูง่ายกว่ามันก็ดูสะดวกกว่าไหมฮะ
ใช่ๆ ก็คือดูยูทูบของอาจารย์หลายครั้ง อาจารย์จะพูด ชอบพูดว่า ประมาณว่า อันนี้ผมสรุปเอง ก็คือประมาณว่า ถ้าเราจะ มี มีเหนือกว่า หรือมากกว่าชาวบ้าน ก็ต้องทำมากกว่าชาวบ้าน
อืม
พิเศษมากกว่าชาวบ้านเขา
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ความ ในความคิดผมนะ ก็ก็
อืม
ก็โอเคนะ ถ้าทำเหมือน เหมือน ๆ ที่เขาทำกัน มันก็ ชีวิตมันก็เหมือน ๆ กัน
อืม
ประมาณนั้น
อืม
อา
คุณดาฮะคุณดา
ก็สิ่งเหล่านี้มันศึกษาไว้ไม่เสียหลาย แล้วก็เราทำตาม ก็อย่างปลูกบ้านเงี้ย เราอิงฮวงจุ้ยหน่อย บ้านอยู่กับเราทั้งชีวิต
อืม
ใช่ไหมคะ การลงทุนครั้งหนึ่งใช้เงินล้าน สองล้าน สิบล้าน แต่เราเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ย ที่พักที่เราจะอยู่อาศัยตลอดชีวิตน่ะ มันก็คุ้มค่าที่เราจะศึกษาลงทุนกับมัน
อืม อืม
ใช่ไหมคะ ดีกว่าเอาเงินไปใช้กับ
ถ้า
iPhone แท็บเล็ตหรืออะไรซึ่งเยอะแยะไปหมด
อืม
เรายังเสียเงินได้กับการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ที่มันเรียนรู้เป็นแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปเหมือนเหมือนเล่นดนตรีเป็นแล้ว
ตลอดชีวิต ใช่ whole of your life อือฮึ
มันก็เป็นเลย อืมฮึอืมฮึ
มันมันคุ้มค่ากว่า
อืม
แล้วคุณบุญก็คุยกัน เอ้ย มันความคิดมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้
คล้าย ๆกัน
อืมฮึ
ยก็เลย เอ๊ะ มา โอเค
ก็เลยชวนกันมานะตรงนี้
ช่วยกันมาเลย
แต่จะว่าไปคุณดาฮะคุณดาเองก็มามาเรียนรู้อยู่ตั้งนานแล้วก็ทิ้งหายไปตั้งหลายปีอ่าฮะเพราะอะไรแล้วทำไมทำไมทำไมมันวันนั้นมันไม่น่าสนใจเหรอหรือวันนี้พอคุณบุญมาชวนแล้วก็เลยโอเคมีแรงผลักดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยภารกิจไงภาภาระหน้าที่การงานอะไรของเราเยอะแยะไปหมด มันก็เลยเราเราก็เลยทิ้งห่างมาสักพักหนึ่งแต่ว่าเราก็นอกจากตรงนั้นแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
อืม
ด้วยด้วยอายุเราที่วัยที่เรามากขึ้น เราก็ศึกษาในเรื่องของธรรมะเรื่องการปฏิบัติธรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ อืม โอเค ถึงตรงนี้จะจะว่าไปก็ผมผมอนุมานเอาว่าเป็นศิษย์ใหม่ทั้งคู่ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มกลับมาคุณดาก็เพิ่งจะกลับมาเรียน คุณบุญก็เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้นะฮะจากการดูคลิปดูตามเฟซต่างๆนะฮะผมอยากให้ทั้งสองท่านขยายความตรงที่บอกว่าความแตกต่าง ระหว่างฮวงจุ้ยอาจารย์หม่ากับฮวงจุ้ยอื่นที่เราเคยรู้จักหรือว่าเคยสัมผัสมาเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงฮะคุณบุญ
อ่า ของผมก็คือความเหมือนและแตกต่าง ก็คือ หนึ่ง ความ ความลงรายละเอียดขั้นตอนปฏิบัติแต่ละช็อต แต่ละช็อต มีการวางแผน มีการดูลึกลงไป แล้วก็คือ ความที่ ไม่ใช่แบบมีเหตุผลที่จะรองรับ รองรับที่ที่ที่อาจารย์พูดมาเหตุผลมันคืออะไรยังไงมากกว่าประมาณนั้น
คุณดาฮะ
ก็คล้ายๆคุณบุญนะคะอาจารย์หมันค่อนข้างเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยในเรื่องของฮวงจุ้ย
อือฮึ อืม
ซึ่งถ้าเป็นอาจารย์อื่นก็จะไม่ คือเขาเรียกอะไรอะ ความละเอียดไม่มากเท่า
อืม ยากไปไหมฮะ
ก็บางครั้งก็รู้สึกว่ายากนะคะ
อืม
แต่บางอย่างก็เราสามารถรับได้
อืมอืม ทั้งสองท่านคาดหวังอะไรจากการมาเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าครั้งนี้ครับ
อืม ความคาดหวังเหรอ ก็ อืม ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ ก็คิดว่า คนเราถ้าจะเปิดรับอะไรใหม่ๆ ก็ต้องพร้อมทุกเมื่อ
อือฮึ
มันก็เป็น เป็น เป็นความรู้ที่มันเรียนรู้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่จบสิ้นอะ
อืมเหมือนอย่างที่คุณดาบอกเมื่อสักครู่คือ เรา เป็นเงินกับหลายๆอย่างได้
ใช่
ทำไมความรู้อันนี้ที่มัน เมื่อรู้แล้วแล้วมันจะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตรวมไปถึงถ่ายทอดไปถึง
ใช่ ลูกหลาน
ลูกหลานได้ด้วย
ใช่
ทำไมจะไม่เรียนรู้และศึกษามันเอาไว้อ่าฮะนี่คือเรื่องราวของทั้งสองท่านถือว่าเป็นศิษย์ใหม่ครับวันนี้ผมเพิ่งเจอทั้งสองท่านตรง
ใช่ จุดลงทะเบียน
อะไรนะ จุดลงทะเบียนนะฮะก็ได้มีโอกาสหันมาพูดคุยทักทายคุณบุญก็หันมาถามว่าเออ YouTube เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือโอเคได้คุยกันเห็นว่าเป็นศิษย์ใหม่วันนี้ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ศิษย์หลายๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่เริ่มเข้ามาดูมีทั้งรุ่นเก่าหลายปีรุ่นใหม่เพิ่งจะมาศึกษาได้ไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนที่มาตรงนี้โอ้จะต้องประสบความสำเร็จเป็นร้อยเป็นล้านอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะทุกคนมีจุดเริ่มต้นทั้งนั้นแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าคุณได้ ต้องยกคำอาจารย์มีวาสนามาเจอกันแล้วแล้วก็จะได้รู้เรียนรู้ในวิชาฮวงจุ้ยและเอาวิชาเหล่านั้นไปแก้ไขชีวิตแก้ไขปัญหาชีวิตที่เราเจออยู่ได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจิราพรศิริพรหมพิศาลหรือคุณดานะครับเจ้าของโรงเรียน
อ่า สถาบันดนตรี เค พี เอ็น ฉะเชิงเทราค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรง อ่า ชั้นสี่ห้างเดอะพลาซ่าเซ็นเตอร์ หรือศูนย์รถเก่าค่ะ
อ๋ออ่าฮะใครอยู่ฉะเชิงเทราแปดริ้ว
ใช่ค่ะ
มีลูกมีหลานไปเรียนได้นี่ผมอยู่ใกล้ๆผมพาลูกสาวไปเรียนแล้วนะฮะเอิญอยู่ตรงอยู่ในเมืองอ่าฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะก็ขอบคุณคุณจิราพรแล้วก็คุณบุญฮะคุณนิติธรเกตแก้ว รบกวนนิดนึงฝากอะไรไปถึงคนรุ่นใหม่ๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เอ๊ะฉันจะเรียนดีไหมไม่แน่ใจว่าฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงหรือเปล่าคุณดาฮะ
ก็ศาสตร์ฮวงจุ้ย จะบอกว่ายากก็ไม่ยากเกินไป แต่บอกว่าง่ายมันก็ไม่ง่าย แต่เป็นศาสตร์ที่ ถ้าเราเรียนรู้ มันก็ไม่ได้เสียหาย มันเป็นการดีสำหรับทุกคนที่จะนำไปใช้ ค่ะ
อืมคุณบุญฮะ
ของผมก็คือ ศาสตร์ฮวงจุ้ยก็คือก็เหมือนศาสตร์ ต่างๆที่ที่คนไทยชอบ ชอบเรียนรู้ ไม่ว่าหมอดูไพ่ยิปซีต่างๆทุกศาสตร์ที่คนไทยชอบ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ที่เหมือนสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวเรา
อืม
ประมาณนั้นครับผม
อืมก็เรียนรู้ไว้ไม่เสีย
ใช่
ไม่ให้
หายนะฮะถึงวันนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้แต่วันหนึ่งถ้ามันจำเป็นต้องใช้เราจะได้มีพื้นความรู้ไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์
ข้างหน้า ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือความ ประสบการณ์ทั้งสองท่านที่มานั่งแชร์กันตรงนี้ในฐานะศิษย์ใหม่ฮะคุณจิราพรศิริพรหมพิศาลและคุณนิติธรเกตแก้วนะครับก็อย่าลืมนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อ คนที่ผมสัมภาษณ์นะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นลูกศิษย์จะเป็นอาจารย์หรือจะเป็นใครเชื่อตัวเองตามหลักการมสูตรก็คือ ไปเรียนรู้ไปศึกษาด้วยตัวเองอาจารย์สอนฟรีครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เตรียมตัว